เกือบได้กินฟรีแล้วค่ะทุกคนขาดแค่หนึ่งวิเองนี่อยู่กันที่ร้าน
วัน
Shell We Meat ค่ะ ร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างสไตล์เกาหลี
ราคา
เริ่มต้นนะคะอยู่ที่ สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า แล้วก็ สี่เก้าเก้า ถ้าจะให้แนะนำนะคะ
ค่ะ
กินไปเลย สี่เก้าเก้า ค่ะ คุ้มมากๆได้ทั้งเนื้อทั้งหมูนะคะ
กิน
เนื้อที่นี่ใช้เกรดแบบพรีเมียมที่นี่เขามีไส้ใหญ่วัวด้วยค่ะ
และเลยค่ะ
ที่เราเคยเห็นใน TikTok ยังจะมีของทานเล่นนะคะ
และก็
แต่ว่าอร่อยจริงเพียบและที่บอกว่าคุ้มสุดๆนะคะ
และค่ะ
เพราะว่ามีแซลมอนดองกุ้งดองปูดองที่กินได้แบบไม่อั้นเลยค่ะราคานี้กินได้หมดแบบไม่อั้นเลยค่ะ
ค่ะ
ส่วนใครที่เป็นสายเนื้อนะคะ
ค่ะ
ต้องชอบค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ เขาใช้เนื้อออสเตรเลียแบบพรีเมียมเลยถ้าได้กินคู่กับใบกระเทียมดองของทางร้านนะคะ
แล้วค่ะ
จะเพิ่มความอร่อยขึ้นอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ หรือจะกินคู่กับผักสดนะคะ
ค่ะ
ของทางร้านนะคะคำใหญ่คำโตสไตล์เกาหลีแบบนี้ได้เลยมาในส่วนของปูดองกันค่ะ
มาในส่วน
เนื้อฉ่ำๆแบบนี้ใครเป็นสายปูดองนะคะ
ค่ะ
รับรองว่าต้องชอบมากๆเลยแซลมอนดองก็หวานหอมน้ำมันงามากๆเลยค่ะ
ค่ะ
จานนี้เราเหมาคนเดียวเลยเนื้อดิบสไตล์เกาหลีนะคะ
ยำ
ร้านเกาหลีแท้ๆต้องกินเมนูนี้ส่วนใครที่ชอบกินกุ้งดองนะคะ
ส่วนค่ะ
ที่นี่เขาก็มีค่ะมาพร้อมสาหร่ายเลยใครกำลังหาร้านที่มีไส้วัวใหญ่เหมือนเราบ้างคะร้านนี้เขาก็มีค่ะ
มี คือ
ตอบโจทย์เราสุดๆกันให้ฉ่ำมันปากไปเลยค่ะ
กิน
ใครที่ชอบความเป็นเกาหลีนะคะ ร้านนี้ค่ะ เจ้าของเขาเป็นคนเกาหลีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอาหารข้าวผัดข้าวปั้นอะไรพวกนี้นะคะ
พวกค่ะ
ก็จะเป็นเมนูที่คนเกาหลีเขากินกันค่ะได้ความ
อยาก
original นะคะ ก็เลยให้โอปป้านะคะ มาผัดข้าวให้กินเลยค่ะพิกัดร้านนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่รัชดาซอยสามนะคะ แยกเข้าซอยปุ๊บเจอปั๊บเลยค่ะ
หนึ่ง
และอย่าลืมมาเล่นกิจกรรมกันด้วยนะคะ
และ
กดหยุดสิบวิกินฟรีไปเลยค่ะ